สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yula Sweden นะคะ วันนี้นะคะก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีคนที่เกิดวันพุธทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยูก็จะมาแชร์เลขมงคลของคนที่เกิดวันพุธให้นำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันกันได้ค่ะ เลขมงคลนะคะตามวันเกิดนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ มีเลขคู่เสริมดวงโชคลาภก็คือเลข หกสิบห้า ค่ะ ส่วนเลขที่จะช่วยเสริมดวงทางด้านการเงินนะคะ ให้ใช้เลขสองนะคะ ซึ่งเลขสองนั้นเนี่ยจะ ซึ่งจะช่วยให้เสริมให้มีรายได้ในหลายๆทางนะคะ จึงทำให้มีเงินใช้แบบไม่ขาดมือนั่นเองนะ สำหรับคนที่อยากเสริมดวงทางด้านการงานนะคะ แนะนำให้ใช้เลขสี่ค่ะ เลขสี่นั้นจะช่วยให้คุณนั้นมีไอเดียใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ความคิดสร้างสรรค์ออกมาได้นะคะ แล้วก็เลขห้าค่ะ จะช่วยเสริมความเป็นผู้นำให้คุณนั้นมีคนเคารพนับถือนะคะ ส่วนส่วนถ้าคนที่เกิดวันพุธอยากจะเสริมดวงทางด้านสุขภาพนะคะ แนะนำให้ใช้เลขสี่ค่ะ เป็นเลขที่เสริมความกระตือรือร้นให้กับคุณนะคะ แล้วก็ส่วนเลขหกนะคะ จะช่วยเสริมดวงทางด้านความรักทำให้ เอ่อ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับคู่ชีวิตนะคะ ก็ลอง เอ่อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าเกิดใครที่นำเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าชีวิตดีขึ้นก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยูก็ต้องขอให้คนที่เกิดวันพุธทุกคนใช้เลขประจำวันใช้เลขมงคลที่ยูให้ในวันนี้ให้เสริมความโชคดีให้กับทุกคนในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรัก ขอให้ทุกคนนั้นมีแต่ความโชคดี แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันในช่องนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ